ไปสวนก่อน ว่าจะไปเอามดแดง เอาก็งาม กระชายขาวก็หลาย พริกขาวก็เยอะ นี่พริกขาว กระชายขาว ชะอมก็มี ชะอมยังไม่ได้ตัดครับ ราคาไม่ดี ฮัลโหล <laughs> ได้หลายแล้วบ่ เก็บเลยตามสบายเลย พันธุ์นี่เป็นจั่งใด โอเคบ่ พันธุ์นี่โอเคบ่ เจ้าจำข้อยได้บ่นี่ <laughs> ให้ลูกชายเพิ่นเด้ ลูกชายหล่าเพิ่น เฮ้ย พ่อบ่สบายเลยกลับมาเยี่ยม ราคาดีบ่คุณ
บ่ บ่ บักนาวช่วงนี้มันหลาย
เจ้าขายจั่งใด ขาย ฮะ จะขายจั่งใดวะ
ขายเฮ็ดพวง
เหรอ
พวง
อ๋อ นี่ก็อยู่ซื่อ สู้ๆ
อ้าว ที่ยายเราบ่ได้เก็บให้
โอ้ เก็บเอาเลย แล้วบ่ค่อยมาเลย พักผ่อนก่อน เมืองบ้านใดนี่ ผมบ้านพอก โอ้ จะมาเอามดแดงก่อน เดี๋ยวเราจะมาเอามดแดงครับ เอามดแดงตัดใส่เลย ข้างนี้แหละ ข้างนี้เลย ข้างนี้เลย